ในสัปดาห์หน้าอยู่แล้วครับ
เริ่มการชกในยกที่1นะครับ ของมวยคู่แรก ศึกเชฟบุญธรรมมวยไทยออนไลน์ครับ วันนี้เราได้ชมกันจุใจครับทั้งหมด7คู่ด้วยกัน วันนี้เรา ได้มีการปรับในเรื่องของรูปแบบนะครับในการติดตามเข้าชมนะครับ ให้อำนวยความสะดวกแด่แฟนๆมากขึ้นนะครับ และก็เรื่องของแสงนะครับ เราก็เพิ่มแสงให้มากขึ้นนะครับ ต้องขอบคุณทางผู้บริหารสนามมวยเวทีรังสิตนะครับ คุณอำนวยเกตบำรุง คุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงด้วยนะครับ ที่อำนวยความสะดวกให้กับแฟนๆอย่างเต็มที่ แล้วก็ทำให้แฟนๆนั้นได้ชมภาพที่ออกมาแล้วสีสันสดใสขึ้นครับ
เอาละครับ แข้งซ้ายของแสนนะครับ แข้งขวาของธนดลครับ เอาละครับค่อยๆโยกสร้างจังหวะนะครับ
นี่ผม บรรยายไปผมก็ทดลองเข้าระบบดูนะครับคุณป๋อง
เป็นยังไงฮะ
เพราะว่าผมเสียไป40 บาทเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้ว
ครับผม
นะครับก็เข้าไปแล้วก็ส่งเข้าไลน์พอส่งเข้าไลน์เสร็จปั๊บเมื่อสักครู่นี้เขาจะเขียนว่าเข้าชมพอเข้าชมเสร็จปั๊บแต่ว่าท่านต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะ
ครับผม
พอเข้าชมเสร็จปั๊บจะมีขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้ ที่ท่านลงไว้ก็เข้าชมได้เลย นะครับ เนี่ยตอนนี้ผมกำลังรับชมอยู่เช่นเดียวกันนะครับพอบอกเข้าชมเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเขียนว่าออกจากระบบไม่ต้องออกนะชมต่อไปเลยดีกว่านะ
ครับผม เอาละครับ
ออกแล้วเข้าใหม่ได้
ครับผมก็สะดวกโยธินนะฮะตอนนี้ครับเนี่ยครับปรับปรุงเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นครับอะไรที่เป็นความผิดพลาดก็กราบขออภัยนะครับใน2
นะ
สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็เลยเนี่ยครับจัดเป็นสัมมนาคุณเลยนะครับ7 คู่ครับ2 สัปดาห์ต่อจากนี้ไปครับทั้งวันนี้แล้วก็วันจันทร์หน้าครับ7 คู่จัดหนักจัดเต็มครับ สัปดาห์หน้านี่เดี๋ยวมาดูครับเสาโทเจอกับซื่อสัตย์เป็นคู่เอกด้วยนะครับจัดระดับนี้เลยครับ แทนคำขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นแฟนมวยให้ไว้วางใจได้เลยครับเชฟบุญธรรมเข้ามาวงการมวยเพื่อมาสร้างสรรค์นะครับ ค่อยๆโยกนะครับหมดยกที่1ครับโยกกันนานไปนิดนึงพักแป๊บเดียวฮะ3 24 34ครับ
โอ้แม่นมากครับ
ครับผม
<laughs> แม่คำนวณด้วยสายตานี่
เรื่องสรีระผู้หญิงไว้ใจผมได้ครับ
มาดูสรีระนักมวยบ้างบนเวที แสนกับธนดล แสนนี่ประเภทซ้ายนะครับ ไปซ้ายต่อยซ้ายปล้ำฟัดรัดในชวนทะเลาะไปเรื่อยครับ ถือว่าเป็นขวัญใจแฟนมวยอีกคนหนึ่งนะครับขวัญใจท่านรองครับ ขยับพอขยับปั๊บธนดลนี่ไปขวาเลยครับ วันนี้มี2ธนดลนะครับธนดลบนเวทีนั่นก็คือธนดลน้ำดื่มหมี77ส่วนประธานเทคนิคของเราครับธนดลอยู่เบิก รับประกันได้นะครับในเรื่องของการตัดสินครับ ไม่มีหน้าเสื้อไม่มีสีเสื้อ ให้ตามอาวุธนะครับแล้วก็ให้มวยที่ขยันในการออกอาวุธโดยเฉพาะอย่างยิ่งมวยเดินเข้าทำนะครับในกรณีที่คู่ขี้สูสีนะครับ ไม่ใช่เดินไปรับแข้งรับเข่านี่แหมให้ชนะนี่ก็ไม่ได้นะครับ
ค่อยๆโยกนะครับโอเตะขวาไปครับ ละครับเสียงเชียร์ค่อนข้างจะดังเลยทีเดียวนะครับธนดลครับ ขึ้นเวทีไม่อยากเป็นผู้แพ้อยู่แล้วนะครับ อยากเป็นผู้ชนะเช่นเดียวกันครับ ขวาเจอซ้าย ลูกน้ำเค็มครับเจอกับลูกหลานยาโมโคราช ก็ยังไม่เร่งเกมเท่าไหร่ครับขวาครับสาดขวาไปก่อนครับ
ไปขวาสวยครับ เป็นการช่วงชิงจังหวะกันระหว่างซ้ายกับขวา ซ้ายแสนขวาธนดล ดูภาพหลายๆมุมครับสาดขวาไปอีก เอาละเคลียร์ล่างนี่ครับ กวาดล่างแสนนั้นก้นจำเบ้าครับ แสนนั้นมาธนดลเป็นมวยแทนก็จริงนะครับแต่ว่ามีรายการชกในวันจันทร์หน้านะครับ ก็ขยับมาชกเร็วขึ้น1สัปดาห์ครับแต่ว่าเจ้าตัวนั้นก็มี การเตรียมตัวมีการฟิตซ้อมมาใช้ได้ครับ
สับขาไปครับเจอหมัด 1-2 ของธนดล ไม่ใช่ธนดลอยู่เบิกนะครับนี่คือธนดล น้ำดื่มหมี77อ้าวตัดล่างครับโอ้ยเอาแหม โดนบาทาลูบหน้าครับ
ครับ เอาละ คอยถีบยันไว้ ยังไม่เดินเต็มสูบนะครับมีแข้งเจาะล่าง ดูสายตาของธนดลนะครับชำเลืองดูครับจะออกแบบไหนดี สายแย่ไว้ รอจังหวะออกขวาครับ อยู่ที่ว่าแข้งซ้ายกับขวาใครจะถึงก่อน เอาไว้ยกหน้าครับ ยังไม่สามารถโอนได้หรือว่าอาจจะโอนยังไม่คล่องนักนะครับ ก็ง่ายๆนะครับก็คือท่านต้องไป โหลดแอปมาก่อนนะครับM Banking จะเป็นธนาคารไหนก็ตามนะครับ แล้วท่านก็ต้องมีเงินในบัญชีด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ
ครับ
แล้วก็โอนครับโอนทางเรียกว่า แหมก็ต้องเรียนรู้กันนิดนึงนะครับในช่วงนี้นะ
ครับ
โลกออนไลน์นะครับ
โอ้โหเอาแล้วครับเนี่ยครับธนดลครับ มาแบบขี่เก๋งมาเลยครับ ขี่เก๋งใส่สูทผูกไทยมาเลยครับวันนี้ครับ โอ้ แสนนี่ยังเข้าไม่ถึงตัวเลยครับแข้งซ้ายยังไม่ทำงานเอาแล้วครับได้แข้งซ้ายบวกหมัด1 2 3ถีบซ้ายเอาไว้ครับ เตะตัดล่างครับแสนครับ ธนดลขยับโอ้สับศอกขวาครับน้ำกระจาย
เล่นแสนต้องดูกันยาวๆครับ นี่ ยก3นี่แหละครับ จะเริ่มได้หรือไม่ได้ครับ ถือว่าเข้าสู่เขตแดนของแสนแล้วครับ แสนต้นๆนี่ก็จะเป็นประเภทดีเซลครับเครื่องร้อนช้า เดี๋ยวดูจังหวะการเดินครับปล้ำฟัดรัดในนี่ตีได้หรือเปล่าโอ้โหโดนแข้งขวา ธนดลออกแข้งขวาสวยครับโอ้โหแล้วงัดล่างเตรียมไว้ดีมากครับวันนี้ แสนเดินต่อครับ ต้องไม่ท้อ ท้อแท้ไม่ได้นะครับ ฝีมือเราเป็นรองเขาต้องใช้กำลังครับ ต้องเดินให้เร็วขึ้นเอาละครับสองศอกซ้ายธนดลขวางไว้ธนดลซ้ายคล้องผลักออกไม่ปะทะด้วยแข้งขวามาอีกแล้วครับธนดล
เอาละครับขยับเข้าไปครับ เดินเข้าไปครับแสนหมัดซ้ายแทงเข่าซ้ายครับ แทงลูกนี้แทงจึ๊ก เดินบทครับแสนเดินบทไปเรื่อยโอ้แข้งขวาของธนดลครับ งามหยดครับเอาขวาโดนอีกทีนึงครับโอ้โหเตะยัดเตะยัด เอาขวางเอาไว้ตั้งกำแพงตั้งกำแพงเอาไว้ครับ แสนทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับเจอตั้งขวางไว้แบบนี้ครับเอาแข้งซ้ายของแสนเจอขวาของธนดลครับบวกหมัดขวามาครับแสน
แข้งขวาดีครับ แข้งขวาของธนดลนี่ครับเตะแม่นมากครับ อ้าวโดนหมัดโดนแข้งซ้ายเอ้ามีซึมครับตอนนี้โดนหมัดซ้ายอ้าวโหตอนนี้เอาแล้วครับแสนมาเป็นชุดครับบวกหมัดกันแล้วครับใครดีใครอยู่บวกหมัดปักศอกอ้าวแสนท้าชน ธนดลมีวูบนิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่นี้เอาลุกขึ้นมายังไม่โดนเลยครับโอ้โหหวาดเสียวครับตอนนี้ธนดลเอาตัวรอดไหม
จับตีเข่าซ้ายครับ โอ้โหกรรมการแยกมา มีแกว่งเล็กน้อยนะครับโอ้ยศอกขวาครับเจอเข่าขวา ไม่ถนัดนักครับไม่ถนัดนักเอามัด โยนเข่าซ้ายครับธนดลเอาโอ้ยดูเอาโครงเคลงครับเอาโดนเข่าโดนโอ้ยโดนเข่า เอาศอกขวาครับยังกัดฟันบวกศอกอยู่ครับ สับศอกขวาเอาบวกศอกขวาคืนครับแม่ใครโดนเป็นร่วงนะครับแบบนี้เอาศอกขวามาครับโอ้โห ก็จะได้ความคมนะครับ
ครับ
แม่ผมยาวสวยสวยเก๋ครับ
น้องแอร์นี่ก็ทำให้อากาศในเวทีได้เย็นเลยนะ
แน่นอนที่สุด
เวทีรังสิต
เอาละครับยกที่2ยกที่4ครับแฟนมวยครับ ต้องพลิกสถานการณ์ให้ได้เลยนะครับ ทางด้านของ ธนดลครับ เงินแสนครับอยู่ไม่ไกลครับธนากรขันทองนะครับแยกออกมาครับ ถีบครับแสน เอาบวกหมัดครับโอ้โหนี่ครับพลังแฝงครับศอกขวาครับ ศอกขวาครับเอาแม่หน้าสะบัดหน้าสะบัดเหมือนกันเข่าซ้ายมาครับแสนศอกขวาของธนดล โอ้โหเน้นไปที่ศอกครับพลิกมาอยู่เหลี่ยมนอกเอาละได้เชียร์แล้วครับแบบนี้
100,000อยากได้ต้องทำให้ได้ครับ นี่ครับปากศอก โอ้น้องเอ้ย100,000ทำอะไรได้ครับนี่ฮะ บางคนที่ทำทั้งชีวิตยังไม่ได้เลยครับ100,000
โอ้ศอกขวาศอกซ้ายเอาหยุดไปเหมือนกันนะครับเอาศอกขวาครับเอายุ่งแล้วครับแสนเจอหมัดขวาครับอัปเปอร์คัตขวาโยนเข่าซ้ายมาศอกขวาของธนดล แสนขวางแทงเข่าซ้ายเจอศอกขวาของธนดลแทงซ้ายศอกขวาครับบวกศอกเอาละครับเอาโดนศอกคืน บวกศอกซ้ายเจอเข่าซ้ายของแสนศอกขวาครับธนดลโอ้ยงัดศอกซ้ายแสนจับได้ตีเข่า ตีเข่าอย่ามุดหัวไม่มุดหัวไม่มุดไม่มุดเอาบวกศอกแม่หลับหูหลับตาฟันศอก งัดศอกซ้ายเอาโดนเหมือนกันนะครับแสนครับแต่ว่าเข่ามาเข่ามา เข่ามาครับแสนตีเข่าเอาล้มลงไปครับแสนครับ โอ้ศอกขวาครับโอ้โหอ่อนนอกแข็งในนี่ว่าทางด้านธนดลโอ้โหเอาศอกขวาครับ เอาศอกซ้ายคืนวืดครับแสนศอกซ้ายวืดเข่าซ้ายไม่พลาด
โอ้โหนี่ครับพอเร่งแล้ว เหมือนกับช็อตนะครับ เหมือนกับหมดเลยครับโอ้ไปแล้วครับตอนนี้ธนดลโอ้ยนี่ครับ เรียบร้อยครับกรรมการยุติการชกครับ ธนดลนี่ตามเหมือนจะหลับเลยครับ เรียบร้อยไปนะครับ จังหวะรัวกระทุ้งเข่าไปครับจึกจึกจึกเข้าไปก็โอ้โหเรียบร้อยเลย
จบที่ยกที่4นะครับโอ้โหพยายามสู้สุดฤทธิ์สุดเดชเลยครับ ทางด้านของธนดล